เพราะตอนนี้เจ้านายจัดโปรโมชั่นลดล้างสต็อก super surprise 5 ต่อ
ฉันเห็นเธอไปเปลี่ยนยางมาใหม่ แล้วเขาทำอะไรให้เธออีกเนี่ย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through.
สงสัยเจ้านายจะเอาจริงแล้วแหละ เราสองคันคงไม่ได้จอดใกล้กันไม่ได้เจอกัน เพราะตอนเนี้ยเจ้านายออกโปรมาขนาดนี้อีกไม่กี่วัน เธอกับฉันต้องถูกขายออกแน่ๆ
ใช่ เพราะตอนนี้เจ้านายจัดโปรโมชั่นลดล้างสต็อก super surprise 5 ต่อ
ฉันเห็นเธอไปเปลี่ยนยางมาใหม่ แล้วเขาทำอะไรให้เธออีกเนี่ย
เขาทั้งเปลี่ยนยางให้ฉันใหม่ เช็คช่วงล่าง ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตใหม่2ลูก โอ้ยสาวเขาทำให้ฉันทั้งหมดเลย ถ้ามีใครมาซื้อเราไปทั้งคู่ก็คงจะดีเนาะ เขาจะได้รับเงิน 50,000 บาท เมื่อซื้อครบ 2 คัน และยังออกรถ 50,000 ดอกเบี้ยยังเริ่มต้นที่ 5.5% ต่อปี
ถ้าเธอถูกขายไปก่อนอ่ะต้องดูแลเจ้าของใหม่ดีๆนะ เพราะทางเราอ่ะทำรถให้สมบูรณ์ 100% พร้อมวิ่งงาน อย่าไปเกเรกับเจ้าของใหม่ล่ะ
ได้เลย ถ้าเราไปเจอกันข้างนอก อย่าลืมบีบแตรสามช่าทักทายกันด้วยนะ
The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The motor on the bus goes vroom, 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 vroom. The motor on the bus goes vroom, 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 all through the town.